อ่า intro นะครับเพลงฉันไม่ใช่นะครับของวง The Sun นะครับ คือเพลงนี้เนี่ยเขาจะลดสายลงครึ่งเสียงนะถ้าเกิดเราตั้งสายปกติไปแกะเนี่ยมันจะได้คอร์ด F sharp นะคอร์ดแรก ซึ่งมันจะเล่นแบบตะกี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะ มีการใช้สายเปิด อะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันถ้ามันเป็น F sharp เนี่ยมันจะยากลำบากมากเลยอืมหรืออาจจะเล่นไม่ได้เลยก็ได้นะครับก็คือ เราอาจจะใช้ Winamp นะครับช่วย เพิ่มคีย์ให้มันก็คือใช้ plug-in Pacemaker เพิ่มคีย์มาครึ่งเสียง นะครับมันก็จะเป็นคีย์ G นะครับหรือว่าอีกทางหนึ่งก็คือเราตั้งสายใหม่ ให้สายเราต่ำลงครึ่งเสียงก็คือจาก E สายเปิดก็เป็น E flat นะครับคือติด flat ให้หมด A flat D flat G flat B flat E flat ก็จะได้เสียงที่เท่ากับเขานะครับ อ่าทีนี้เริ่มต้นงี้ นะครับ อืม คือสายเปิดสายสาม นะครับ และ hammer on นี่สายสามช่องสอง แล้วเราก็เอานิ้วโป้งกดสายหกช่องสามดีดพร้อมกันกับสายสาม เป็น นี้นะครับแล้ว hammer on นิ้วนาง ที่สายสามช่องสี่ อ่าเอาใหม่นะครับ อืมทีนี้ต่อมาเป็นสายเปิดสายสี่ อืมนะครับแล้วก็เหมือนผมจะได้ยินสายหกเบาๆอ่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมถ้าใครอยากจะเว้น คือไม่มีสายหกก็ได้ อะไรเงี้ยหรือ นะครับอาจจะมานะครับเป็น ก็คือ เราดีดสายหกอีกทีหนึ่งนะครับเบาๆ แล้วก็ ดีดสายสามช่องสอง hammer on ที่ช่องสี่ แล้ว pull off มาที่สายสามช่องสองเหมือนเดิมแล้ว pull off เป็นสายเปิด นะครับ ต่อมา เราจะเล่นเป็น ที่มันเป็นคอร์ด D นะครับตรงนี้ ก็คือเราเล่นสองสายนี้ก่อนสายสี่สายเปิด นะครับพร้อมกับสายสามช่องสอง เนี่ยดีพร้อมกันเมื่อกี้ เนี่ยมาพร้อมกันตรงนี้ แล้วก็เหมือนกับสาย C เบาๆอีกที อย่างนี้นะครับแล้วก็สายสองช่องสามเป็น อีกทีช้า อ่าต่อมาเป็น นะก็คือเหมือนกับมีสายสี่เบาๆนำหน้ามาอีกที อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือดีดสายสี่เบาๆแล้ว สายสามช่องสอง hammer มาที่สายสามช่องสี่ กลับมาสายสองช่องสาม แล้วเอานิ้วชี้ขึ้นมากดนะฮะตรงนี้จะเป็นคอร์ด C ก็คือกดสายห้าช่องสาม ดีพร้อมกับสายสองที่เรากดอยู่แล้ว นะครับและ hammer on นิ้วก้อยที่สายสองช่องห้า เป็น แล้วก็สายสามนะสายเปิด อืมประมาณนี้นะครับ หรือใครอยากจะแถม C อีกทีหนึ่งเบาๆก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะต่อมานะครับเป็นอย่างนี้ อืมนะครับ ก็คือสายเปิดสายสามก่อน แล้วก็นิ้วกลางเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วสายสองช่องสาม และ hammer on มาที่สายสองช่องห้านิ้วก้อย กลับไปที่สายสองช่องสาม แล้วก็มาเป็นนิ้วโป้ง G นะครับเราดีดหก พร้อมกับสองนะครับเป็น อ่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็สี่สามสอง อืม นะครับ ก็เนี่ยนี่คือครึ่งแรกนะครับในลองทวนใหม่ช้า อืม นะครับ อ่าเราจะขึ้นรอบสองเนี่ยจริงๆมันจะเล่นคล้ายเดิมเลย ไอ้ไอ้ลูกเนี้ย ลูกเนี้ยนะครับเนี่ยแต่เราจะแถมสายสี่สายเปิดเนี่ยก่อนหน้าเป็น อ่าเป็นอย่างนี้นะครับ ดีเบาๆก็ได้ อ่าก็คือเล่นตรงนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ตรงนี้เราเพิ่มสายสองช่องสามมา อ่าอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็จะเป็นสายสี่สายเปิด นะครับแล้วก็ hammer pull off สายเปิดเนี่ยเหมือนกันเลย อ่าเหมือนกันรอบแรกนะครับแต่ตะกี้นะฮะคือรอบสองเป็น อืมนะครับแล้วก็ตะกี้ ก็มาเหมือนเดิมเล่นคู่สายสี่สายเปิดกับสายสามช่องสอง นะครับ ก็คือดีดคู่กับสายสี่กับสาม แล้วก็สายสี่เบาๆสายสองช่องสามนะครับ นะแล้วเราก็ ทำมุกนิ่งที นะก็คือดีดสายสี่สายเปิดมาก่อน แล้วก็ดีด hammer on pull off นะครับของสายสาม เหมือนเดิม อืมแล้วเราก็กด C ดีดเรียงไปห้าสี่สามสอง นะครับไอตอนที่เรากด C เนี่ย ถ้าเกิดเรากดโดยที่ไม่ต้องโดนสายสามได้ก็จะดีนะครับเพราะว่าตะกี้เรา อย่างนี้ใช่ไหมฮะให้สายสามมันดังค้างอยู่เราก็กด อ่า ดีดเรียงไปห้าสี่สามสอง แล้วก็เราก็ดีดสายห้า แล้วก็จากสามสไลด์มาห้านะครับเราเลื่อนฟอร์มคอร์ดนี้มาเลย C คอร์ด C คอร์ดเนี้ยย้ายมาเป็นคอร์ด D นะครับตรงนี้โดยที่สายสามเป็นสายเปิด นะสไลด์มา แล้วก็ดีดสายสอง สายสี่สายสาม อ่าแล้วใหม่ ห้าสองสี่สาม อืมนะครับต่อมา ก็คือนิ้วชี้ค้างอยู่ที่ช่องเดิม เรานิ้วโป้งมากดสายหก ดีดหก แล้วก็ สี่สาม แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ นั่นแหละครับอ่าเดี๋ยวโทรรอบสองให้ นะครับเริ่มสายสี่สายเปิด ประมาณนี้ครับ ลองฟังเพลงเพิ่มด้วยนะฮะก็คือ อาจจะเจอบางตัวที่ ผมแบบหลุดๆไปไหนพวกแบบดีเบาๆ อะไรพวกนี้นะอาจจะลองไปฟังเพิ่มนะครับแล้วก็ลอง ลองดูว่าเออเราจะเพิ่มไหมหรือว่าเราจะปล่อยว่างหรืออะไรจริงๆมัน ฟรีสไตล์ก็ได้นิดนึงนะไอ้แบบนี้เราเน้นเมโลดี้ที่มันเป็นหลักๆครับ ไอ้พวกตัวแถมมันจะแบบเออเสียสละบ้างบางตัวอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พยายามค้าง พวกนิ้วที่มันเป็นรูทไว้ให้ได้นะครับ เนี่ยอย่างอย่างเราเล่น อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเรามีนิ้วโป้งค้างอยู่นิดนึงก็ก็โอเคเลยนะมันจะเพราะขึ้น เห็นไหม นิ้วโป้งยังค้างอยู่ เนี่ยก็คือเราเล่น hammer on ในที่นิ้วชี้อะไรเงี้ยยังค้างอยู่ตัวที่มันเป็น root เนี่ยเอออย่าให้มันอย่าให้มันหลุดออกมา อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะลองเล่นดูครับ